Gibpuri ทั้งสิบ และนี่คือโหมด Gibpuri ทั้งสิบนะคะ โดย Gibpuri ตัวจริงนะคะ อยู่สีส้มนะคะ คือตอนนี้นะคะ ทุกคนปลอมตัวเป็น Gibpuri นะคะ แล้วก็แยกย้ายกันทำภารกิจ โดยที่ฆาตกรก็จะไม่รู้นะคะว่า Gibpuri ตัวจริงสีอะไรนะคะ โอเค แล้วเราก็พยายามไม่ให้คนอื่นรู้นะคะ ว่าเราคือสีอะไร เราต้องเนียนให้ได้มากที่สุด เฮ้ย
หน้าหนี
หน้า
พี่กิ๊กคน
เร็วมากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
จังเลย
มันเร็วไปไหม
Gibpuri สีม่วงเนี่ย จะต้องเป็นเกปุริแน่ๆเลย เฮ้ย อ้าว ได้เวลาโหวตแล้วยังตรงยังไงเบาะแสมีไหม
น้ำเงินเดินมาข้างล่างอะพี่ เจอสีส้มอยู่ข้างๆศพนะ เจอสีส้มอยู่ข้างๆศพนะ สีส้มอยู่ข้างๆศพนะ
อ่า
อ้าวใครสีส้ม
สีส้มเนี่ยใครเนี่ย
แล้วก็เห็นสีส้มเดินมาพร้อมกันพอดีเลยอะไม่รู้ว่าฆ่าหรือเปล่า
สีส้มครับสีส้มอยู่ไหน
ทำไมจะต้องสงสัยสีส้ม แล้วเห็นสีส้มเดินไปอีกทางหนึ่งเลยนะ
ฮะ
เอาเหรอ
เออ
สีส้มเดินไปอีกทางเหรอ
ใช่ เราเห็นสีส้มเดินไปอีกทางเลย อันนี้เราสงสัยสีน้ำเงินแล้ว
ผมว่าสีน้ำเงินเนี่ยโหวตเองฆ่าเองก็เปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะ
skip ดูก่อนไหมรอดูก่อน
อ่ะ skip ก่อนก็ได้เพราะเพิ่งจะแค่ศพเดียว
ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้
อันนี้ impostor สองคนใช่ไหม
ฮะสามารถ
อ่า
บริสุทธิ์แน่
เราจับตาอยู่
จับตาได้เลยครับ
จับตาดูอยู่
จับตาดูสีน้ำเงินได้
ไม่ต้องห่วง
ลองเก็บตาครับ
ใช่
สีน้ำเงินกับสีส้มอ่ะจับตาดูได้
เล็งอยู่
โอเค เราโดนสงสัยค่ะป้าโทสีน้ำเงินน่าสงสัยมากนะคะ ตอนนี้นะคะ คือเขาบอกว่าสีส้ม เห็นอยู่สีส้มอยู่กับศพซึ่ง สีส้มคือพี่ตัวจริงไง แล้วพี่อ่ะพี่ไม่ได้อยู่กับศพเลยพี่ก็อยู่ในห้องเนี่ยห้องแอดมินเนี่ยเฮ้ยอุ๊ยเดี๋ยวนะสีน้ำตาลอุ๊ยฮัลโหลตรงไหนโอ้โหสองศพ
เห็นครับ ผมเห็น สีดำมุดท่อต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ไม่เอา
ผมเห็น
พี่กดก็ได้ รอผมรูดบัตรเสร็จก่อน
เห็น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 สีดำ
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาแล้วครับ เราต้องโหวตกันเดี๋ยวนี้เลยสีดำครับผมเห็นเขามุดท่อ
Gibpuri สีดำ Gibpuri สีดำเนี่ยพูดพูดให้เต็มชื่อให้เต็มซะละ Gibpuri สีด
สีดำว่ายังไงครับ
หนึ่งสองสาม
ำ Gibpuri หวยออกหนึ่งสองสามนะครับเอ้ยสีดำคือยังไงครับ สีดำคือ
เขาบอกมุดท่อนะ
แค่อันนี้ซ่อมซ่อมสายไฟอยู่พี่
สายไฟอยู่ข้างในท่อสายไฟอยู่ข้างในท่อมีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหม
มันจบแล้วสีด
อ้าวไปอ๋อไปโชว์ด้วยโอ้
โอ้ย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กิฟว่านะคะ โซล่ามันจะต้องเป็น Gibpuri สีเหลืองอ่ะ Gibpuri สีเหลือง โซล่ามันจะเป็น Gibpuri สีเหลืองแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปกับโซล่านะคะ โอเคแต่ต้องทำ quest ก่อน แต่กิฟคิดว่านะคะ สีที่น่าสงสัยอีกสีคือสีน้ำเงิน แต่สีน้ำเงินก็อาจจะเป็น สีน้ำเงินก็อาจจะ จำผิดก็ได้ อาจจะจำสี อะ อ้าว
บ้าผี
เจอศพเจอศพครับ
เจอที่ไหนครับ
ก่อนไปถึงห้องไฟนิดหน่อย
อ่า Gibpuri สีขาวอยากจะบอกว่า เจอ Gibpuri สีแดงเข้ามาในห้องไฟ
เมื่อกี้ใครอยู่เป็นคู่บ้างอะ
อ่าสี
ที่เห็นเป็นคู่มีสีส้มกับสีเหลือง
สีเหลืองอยู่กับสีส้ม
ต้องโหวตแล้วไหมเพราะว่าเหลือ impostor อีกหนึ่งใช่ไหม
ใช่
สงสัย Gibpuri สีแดงมากๆเลยฮะ
สี Gibpuri สีแดงไปเลยจะแก้ตัวไหมฮะ
ใส่สีขาวมากเลยค่ะ ไม่รู้อะค่ะ คือเดินเข้ามาก็เห็นศพด้านหน้าแล้วอะค่ะ สีขาวจะบับอะไรเราหรือเปล่า
ลุ้นด่วนลุ้นล้วนด้วยความเชื่อ
นะ
เป็นหรือไม่ ถ้าเป็นเกมจบ
เป็นหรือไม่
เป็นเกมก็จบ
เป็น หรือ
ยังไง จบไหมจบไหมจบไหม
เกม เกม
จบ
จบ
สุดยอด
อ่ะทุกคนทายกัน
very good
ทุกคนทายดิว่า Gibpuri สีอะไรตัวจริง
แม่งเอ้ย
สี ส้ม
ว้าย สีส้มนั้นใครนะ แล้วเรา เป็น imposter เร็วดิต้องรีบฆ่าแล้วสีส้มคือใครก็ไม่รู้นะคะเอ่อ ตัดสัญญาณตัดสัญญาณ อุ้ย โอเคโอเค
ไปเจอศพอีกแล้วล่ะ
โอ้สองศพ
โอ้
โอ้โห
สองศพ
my god ตรงไหนอะ
สองคน
เลยเหรออย่างไวอ่ะ
เร็วจังสองศพเลย
อีกแล้ว
มีมีเบาะแสใครอยู่ใกล้ๆไหม
อ่า
ไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าเจอ
ไม่ใช่สีน้ำเงินครับเพราะสีน้ำเงินอยู่กับผมที่หัวเรือ
ตอนผมเดินผ่านห้องนั้นน่ะผมเห็นสีแดงยืนนิ่งครับ
เอ้า
เหมือน
อ้าว
เหมือนเขายืนนิ่งดูอะไรอยู่สักอย่างอาจจะอาจจะจับยุงอยู่ก็ได้
อาจจะทำ quest อยู่หรือเปล่าคุณเห็นไม่ชัดเจนหรือเปล่า
สีแดงครับคุณว่าไงครับคุณยืนนิ่งนี่คุณทำอะไรครับ
คุณคือใครคะสีแดง
สีแดง
สีแดงคือใครครับ
เขาไม่พูดไม่จาทำหน้ามึนๆเนี่ย
แก้ต่างหน่อยสิเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
สีแดงเหรอครับ
เขาไม่
รอไม่ได้แล้วครับผม
เขาไม่แก้
สีแดง
ทำไมเขาไม่แก้ตัว
สีแดง
เขาไม่แก้ตัวไปแล้วครับผม
สีแดงไปแล้ว
ผมแค่
เขารู้ตัวหรือเปล่า
เฉยๆสีแดงคุณควรพูดอะไร
ตอบตอบ
สีแดงอยู่หรือเปล่า
เขาลืมเขาลืมว่าเขาสีแดง
คุณไม่ตอบใช่ไหม
เมฆ
หายแล้ว คุณไม่ตอบใช่ไหม
หรือว่าเขาลืมว่าเขาสีแดงวะ
สีดำไม่โหวตทำไมกันน่า
คุณลืมอ้าวสีดำอ้าวเออหมดแล้วโอเค
เอาโหวตแล้วโหวตแล้วนี่อ๋อ
เอ๊ะสงสัยเกมบั๊ก
เออ
เฮ้ยแต่โหวตช้าสังเกตจับตาดูสีดำไว้
พอได้อยู่
สีแดงเป็นหรือไม่
ได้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 เขาโหวตช้าอ่าช้าสุดเลย
ใช่ใช่ใช่ ยังปั่นล่ะ โอเคไปต่อ ทำดีมากปะหาย
อีกสองศพ
ทำไมเร็วเลย
โอ้
อ๋อจริงๆตอนอีกหนึ่ง
ยังไม่ทันทำ quest เลย
แล้วมีใครอยู่ในห้องไหมฮะ
ห้องไหนอ่ะใครเจอศพไหนอ่ะ
อันนี้ สีม่วง
อยู่ตรงหน้าห้อง
กันพอดีเข้าไปในห้องไฟก็เจอสีขาวนอนเป็นศพอยู่
ปั่นไฟ
แล้วเมื่อกี้มีใครเฝ้าสีดำเอาไว้ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้ผม
อ่าไม่อ่ะ
สีดำอยู่ทางขวาครับ
นั่นถือ
สีดำไม่ได้ผ่านทางซ้ายเลยครับ
เจอศพในห้องไหน
ห้องไฟปะ
ห้องไฟใช่ไหม
อืม
คนโหวตอะแหละเป็น
อ้าว
คนโหวตแหละ
ที่เพิ่งวิ่งมาจากไอ้ห้องที่ซ่อมเมื่อกี้อะพี่
ออกมาจากเราเห็นออกมาจากห้อง
ซ่อมไม่ได้ไม่รู้ซ่อมเสร็จ
ออกมาจากห้องอะไรนะ
อยู่ต้องนานมาก
หนูเห็นหนูเห็นสีชมพูที่เป็นคนประกาศออกมาจากห้องไม่ใช่เหรอ
ออกมาจากห้องไฟแล้วกลับเข้าไปเพื่อกดโหวตเหรอ
ใช่ออกมาแล้วกด
ไม่ได้ออกมาวิ่งวนอยู่ในนั้นจะทำยังไง
อ้าวทำไมต้องวิ่งวนอยู่ในห้องที่มีศพ
อ่าทำไมไม่กดเลย
เจอศพเหรอ
เอ๊ะทำไมต้องวิ่งวนอยู่ในห้องที่มีศพ
กำลังสงสัยอยู่นี่ห้องอะไร
เดี๋ยวเฮ้ยทำไมต้องสงสัยอ่ะว่าห้องอะไรอ่ะมันห้องไฟอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คือตอนเนี้ยถ้าหากว่าสีแดงเป็น impostor ใช่ไหมก็จะเหลือ impostor แค่หนึ่งก็ไม่น่าห่วงอะไรเท่าไหร่ปะ
นะฮะ
ถ้าตัวสีชมพูก็อาจถ้าไม่ใช่ก็
ประเด็น
ก็ยังไม่น่าอันตรายปะ
ประเด็นคือสีแดงจะตายจริงหรือเปล่า
เออประเด็นคือใช่สีแดงใช่จริงๆหรือเปล่าไง <laughs> ไปฆ่าเขาแล้วด้วยไง
มาเราเชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้
No God please no no
Oh my god โคตรเนียนอะ อย่างเนียนอะอย่างเนียนอย่างเนียน เราก็ยืนปล่อยให้อากาศหมดก็ได้นะคะ
What the hell โอ้โหเสียงหัวเราะมาแต่ไกลเลย
ชัยชนะที่หอม
อยากบอกว่าผมตาย และผมมั่นใจว่าคนร้ายคือเกปุริ สีเหลืองเป็นคนร้าย
มีคนเข้ามาตุยตูด
ใครวะ
มุดคอไป
คู่หูคู่หูคือใครอ่ะใครคือคู่หูพี่
ผมฮะ
ตายฟรีเลยไม่ได้กด
มีข้อสงสัยครับ สรุปสีแดงนี่ใครครับ
ผมเองผมเองผมผมลืมว่าตัวเองสีแดง
อ้าวนั่น
ว่าเดียว
โอ้โห
ไม่ตายแล้วเป็นสีน้ำตาลไงก็เลยจำว่าสีน้ำตาลแล้วลืมว่าสีเป็นสี
ตายตาย
อะไรมาดูตัวเองสีอะไรเฉยเลย
แล้วสรุปที่ยืนนิ่งในห้องในห้องไอดีนั่นคืออะไร ตบ
ก็คือกำลังปลดแล้วปลดไฟไฟอยู่
ปลดไวไฟ
อ๋อ
ปลดไฟไฟเดี๋ยวมันต้องอยู่อีกแผงนี่ไม่ใช่เหรอทำไมไปยืนอยู่แถวแถวตัวเล
เหม่อลอยเขากำลังเหม่อลอยอยู่ต้องเข้าใจเขาสิ
อย่างค่ะเอ้ยแล้วกิฟเล็กกับโซลาคือแบบเชื่อหมดเชื่อใหญ่เลย เฮ้ย imposter imposter อีกแล้วค่ะ กดตัดไฟค่ะ ตัดไฟแล้วเราก็เตรียมคิว เฮ้ย
สีม่วงเดินตามผมผมสงสัยเขาเหมือนเขาจะฆ่าผม
นั่นนะ
เห็นเดินตาม
ว่าสีม่วงอะ
ผมสงสัย
ว่าสีม่วงเขาไม่น่าเป็นนะคุณ
สีม่วงนี่คุณครูแน่นอนเลยค่ะ
ทำอยู่นะแล้วหลอดมันขึ้น
สีม่วงคุณครูนั่นแหละหรือเปล่าวะ
เออถ้าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าหลอดมันไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันไม่มีคนทำไง
สีดำทำทำท่าลับๆล่อๆมาทุกตาหลายตาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
เขาเปลี่ยนคนกันเรื่อยๆนะ
มีคำถามว่าเมื่อกี้สีไหนไปแก้ไฟ
ผมผมสีเหลืองแก้ไฟเสร็จแล้ว
เราเห็นสีดำยืนนิ่งๆสีดำเป็นคนตัดไฟเองหรือเปล่า
ไม่เห็นสีดำแต่ยืนนิ่งตรงไหนเลยฮัลโหล
เมื่อกี้สีแดงอะนั่งนั่งดาวน์โหลดไฟล์อยู่แล้วทีเนี้ยมีมีประตูปิดฝั่งข้างล่างห้องที่มันมีแอร์
ใช่แล้วจู่ๆเราเห็นสีดำเดินออกไปแล้วจู่ๆประตูก็ปิด
แล้วคือตรงประตูอะทางที่เขาจะมาห้องแอดมินน่ะที่สีแดงอยู่อะสีฟ้ายังอยู่ดีอยู่เลย
มันก็จะสีดำมันก็อยู่ใกล้ๆห้องตัดไฟ
ห้องจ่ายไฟ
ต้องสงสัยคนที่ไปอยู่แถวๆห้องตัดไฟเพราะว่าไฟมันดับอยู่
เพราะว่าลูกศรน่ะมันชี้มาห้องตัดไฟตรงแรก
เอาไงดีครับเอาไงดีครับ
สีเหลืองกับดำอ่ะ
สีสีดำสีดำมีอะไรพูดไหมฮะ
สีเหลืองผมผมไม่เป็นนะครับผมบอกก่อน
สีเหลืองอันนี้เจอศพตรงไหนนะ
เขาไม่เจอศพก็แค่สงสัยคน
สงสัย
เออ
ห้องคุณสีดำครับช่วยพูดอะไรหน่อยครับคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
เราเองแหละสีดำเนี่ยฮะก็เลยไม่อยากพูด ก็เมื่อกี้เราเห็นไฟมันดับใช่ไหมเราก็เลยเดินมาจะมาซ่อมไฟแต่เห็นไฟซ่อมเสร็จแล้วก็เลยเดินออกปกติ
ต้องรีบโหวตแล้ว
แล้วเราก็เดินตลอดเลยนะเลยไม่เห็นจะอยู่เฉยๆเลยกิฟเล็กพี่บอกว่าเดินตลอดนี่คือยังไงวะ
อืม
ผมว่ายังไงเราก็ต้อง skip โหวตแล้วล่ะครับผม
เฮ้ยแต่ว่า impostor ยังไม่ตายเลยนะ
เอ้า
เออ
อาจจะโหวตไปแล้วหรือเปล่า
เราโหวตเรายังไม่ได้โหวตใครเลยไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอจำไม่ได้
ใครเลย
นี่ตายอย่างเดียว
ไว้ละ
รู้ได้ไงว่า impostor ยังไม่ตาย
ก็ยังไม่ได้โหวตใครเลยมันจะตายได้ยังไงเรา ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาคงจะบอกให้ไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันค่ะแล้วเราต้องให้สีส้มจัดการนะคะเราก็อยู่เป็นเพื่อนสร้างความเชื่อมั่นเออต้องทำไปเหมือนไปเปิดไฟใครไม่อยู่ในนี้ใครไม่อยู่ในนี้ จริงๆถ้าคิวพร้อมกันนะได้เลยนะสีชมพูนี่ยังไงเนี่ย
นั่นไงบอกแล้วไม่เชื่อกัน
ร้ายกาจจริง
สีโซล่าเหรอสีส้มสีโซล่าใช่ไหม
ได้
ไอ้ฆาตกร
ฆาตกร
ชั่ว
เดี๋ยวนะ
หลอกฉัน
แล้วสีสีชมพูเมื่อกี้ใครวะที่ฉันกินคนสุดท้ายเนี่ย
แม่เชื่อเราพี่กิ๊ฟ
พี่ครับผมเชื่อใจพี่ผมรู้สึกเชื่อใจพี่
ฉันแกหลอกฉันแกหลอกให้ฉันขึ้นไปข้างบ
นัดแบบนัดดูเป็นห่วงพี่อะกลัวพี่กิ๊ฟไปคนเดียวเดี๋ยวพี่กิ๊ฟตายนะโดนงับเลย
ไม่ครูนายขึ้นไปข้างบนเองฉันแค่ยืนรอ
นายหลอกฉัน
อุ้ยตายแล้วเป็นคนธรรมดาแล้วเราจะโดนแค้นไหมเนี่ยเราสร้างความไม่เชื่อมั่นมาเยอะอะเออพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์ไม่ได้ดิเราต้องมี quest สแกนมี quest ไหมไม่มี quest สแกนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรสีชมพูบริสุทธิ์นะคะแล้วก็สีส้มสแกนต่อใช่ไหมสีส้มสแกนต่ออ้าวมันไม่ใช่โหไวมากเบาะแสมีไหมคะ
ไวหรือเปล่า
ไม่มีเบาะแส
Gibpuri ร่างคนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองแดกสองสองสองต่อหน้าต่อตา
สีน้ำเงินสีน้ำเงินกินต่อหน้าต่อตา
คือแบบว่าเนื้อยังติดฟันอยู่เลยแบบเนี้ย
โอ้
ไม่ไม่ใช่เก้าร
สชาติเป็นไงวะ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองฮะแบบว่าแดกต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย
เดี๋ยวนะสีชมพูยังไงก็ไม่ใช่อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะสแกนตัวเอายังไงเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองยังไงเนี่ยมาบอกว่าสีชมพูฆ่าต่อหน้าต่อต่อตา
สีส้มยืน
เกมเลย
สีชมพูอะสแกนล่างในห้องในห้องนั้นอะต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนเห็นกันหมด
ทุกคนเห็นหมดเลยทุกคนเห็นหมดเลย
ไปลุย
มีอะไรยอมรับไหมครับ
เชื่อเชื่อสีชมพูเชื่อสีชมพูฮะ
ไม่หนูไม่เชื่อ
ไว้ใจเขา
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง
เจ้าจะโดนมสี่สี่
กิ๊บเล็กแน่เลยสีน้ำเงินเนี่ย
โอ้
เฮ้ยสีฟ้าแปลกว่ะ
เฮ้ยทำไมมีคนโหวตเอ้ยแปลกๆ
ใช่ใช่ยังไงกันแน่เนี่ยเขาทีมกันหรือเปล่า
เฮ้ยทีมกันแน่เลยปลาสีฟ้านะคะน่าสงสัยนะแต่เราจะไม่ตามเขานะถ้าเราตามเขาเราอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตได้นะคะ
Nope.
ตืดตืดอ้าไอ้ติ๊บอย่างไวอย่างไวโอ้ my god
ครับเบอร์ไหน
มีคนเจอศพแล้วล่ะ
ไม่นะร่างคนหมายเลขห้าห้า
ไม่ใช่ดิ
ดับศูนย์ไปแล้ว
ผมดูห้องนี่มีคนมุดท่อมาห้อง
ใครใครใครมุดท่อ
ใครใคร
ตรงไฟสีดำกับสีม่วงอยู่เพราะเห็นอยู่สองคนเพราะมุดท่อมาห้อง
สีม่วง
อาหาร
โอ้โหถ้าเห็นมุดท่อไม่ต้องสงสัยเลยพี่ไม่ใช่แน่นอน
เอาแล้วสีม่วงนั่นไงสีดำโดน สีม่วงคือใครวะ ว่าอาจฆ่าสีดำลงมาเจอคนนี่คือแบบ โอ้ยแล้วไม่เจอใครด้วย น้อยแน่ สีชมพูเห็นสีม่วงออกไป สีชมพูเดินมานี้ ขึ้นขึ้น เออ นั่นแหละสีม่วงเดินออกมาจำได้ไหมสีชมพู
สีม่วงอยู่กับผมไม่ใช่สีม่วง
เฮ้ยจะไป
ผมอยู่สีชมพูเจอศพด้วยกัน
แต่ผมสงสัยอยู่สองคนครับผม คนที่เป็นสีแดงกับคนที่เป็นสีม่วง ตอนหน้านี้ผมกำลังจะมาห้องด้านล่างด้านซ้าย
สี่ห้าเจ็ดเนาะสี่ห้าเจ็ดเนี่ยสี่ห้าเจ็ดเขาเดินออกมาก่อนใช่ไหมแล้วเราเดินเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอน่องไก่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
สีเหลือง
อ่าแล้วมีใครอยู่ด้วยกันบ้าง
โหวตเลยสีม่วง
เพราะว่าถ้าโหวตผิดก็ไม่เป็นไรตอนนี้นะ
และ
ใช่
ก็ต้องมีสามเตี้ยเกิดขึ้น
ไอ้ฆาตกร
อีโซล่า
ไอ้เลวโซล่า
เมื่อกี้นะพี่อาจจะแบบหืมสีชมพูเชื่อสีชมพูสิว่าเชื่อสีชมพูสิอย่างนี้เลย
ผมอยู่สีชมพู
เห็นสีเหลืองกับสีชมพูอยู่ด้วยกันไงแล้วเห็นน่าจะเห็นเบาะแสตอนสีม่วงเดินออกมา
สีม่วงมันฆ่าตอนไหนเดินอยู่กับสีม่วงตลอด
มันฆ่าก่อนหน้าที่จะไปรวมตัวคนอื่นไง
เห็นว่า
มันฆ่าแต่แรกแล้ว
อ๋อไอ้นี่มันสาย stealth มันหลอกฆ่าคนที่อยู่คนเดียว
มันฆ่าแต่แรกแล้วแล้วมันก็ไปเดินเนียนคนอื่น
แหกคือจริง
กว่าจะมีคนเดินมาเจอศพเนี่ยแหละ
ไอ้ตอนแหละ
กี้อยากเล่าวินาทีชีวิตกี้ก่อนกี้จะตายกี้สีขาว
โอ้โห
กี้อะมากับสีชมพูจะมาแก้คอมมูมันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่พอกี้เลี้ยวเข้าไปปุ๊บกี้เห็นหางตากี้เห็นสีน้ำเงินโดดท่อกี้ตกใจแต่เดินไปบอกสีชมพูก็คือแบบเลิกลากอะแบบสีชมพูไปไปไปกดปุ่มไปกดปุ่มแล้วครั้งหนึ่งอยู่สีน้ำเงินโดดท่อขึ้นมาแล้วค่ะแปะเลย
อะไรวะเนี่ยแปะเนี่ยเหรอ
ตรงหน้าเลย
สีชมพูสีชมพูก็เลยบอกโอ้โหต่อหน้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เข้าไปก่อนได้ไหมเข้าไปก่อนได้ไหมอยู่ดีๆก็กลายเป็นน่องไก่ไปแล้ว
และกิบเล็กก็มาโยนขี้สีชมพูแต่ซึ่งสีชมพูเพิ่งสแกนตัวไปโชคดีของสีชมพูมากที่สแกนตัวแล้วเนี่ยแบบโอ้โห
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และของเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ